ขวัญ อุษามณี สำเร็จอีกขั้น มุ่งเรียนตำรวจ เดินตามรอยพ่อ โลดแล่นอยู่ในวงการมาตั้งแต่เด็ก จนปัจจุบันขึ้นแท่นเป็นซุปตาร์สำหรับขวัญ อุษามณี ไวทยานนท์ และตอนนี้นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว ยังเข้ามาต่อเนื่องแล้วสำหรับสาวขวัญก็ผันตัวไปเอาดีด้านธุรกิจเครื่องสำอางอีกด้วย จนตอนนี้ธุรกิจเติบโตตีตลาดทั้งเอเชียและในยุโรป เท่านั้นยังไม่พอ สาวขวัญยังแบ่งเวลาไปทำตามความฝันคือการเป็นตำรวจ เดินตามรอยพ่อที่ล่วงลับไปแล้ว โดยเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ที่ขวัญอยากจะเข้ามาเรียนตรงนี้ เพราะขวัญอยากเป็นตำรวจ ขวัญอยากเดินตามรอยพ่อ อยากเป็นตำรวจมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ความคิดของเราไม่เคยเปลี่ยน แม้หน้าตาของเราจะเปลี่ยนไป หรืออะไรเปลี่ยนไป แต่ความคิดที่อยากจะเป็นตำรวจไม่เคยที่จะเปลี่ยนไปเลย ล่าสุดสาวขวัญก็สามารถสำเร็จได้อีกหนึ่งก้าว เธอสามารถเรียนจบหลักสูตรอบรมการเกลี่ยไกล่ข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พุทธศักราช 2562 ได้สำเร็จแล้ว โดยเธอก็ได้เผยพร้อมระบุว่า ขอบพระคุณช่วงเวลาของปีนี้ และผู้ใหญ่ที่ขวัญรักและเคารพทุกๆท่าน ที่เปิดโอกาสให้ขวัญได้เรียนรู้ และทำได้ไปพร้อมๆกับพี่ๆนะคะ #กระทรวงยุติธรรม